สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ Pick a Deck นะคะ Pick a Card เหมือนเดิม หัวข้อในวันนี้ มีชื่อว่าหัวข้อว่าข้อความพิเศษสำหรับคุณในเดือนนี้ ในทุกๆวันในทุกๆเดือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Divine หรือไกด์นำทางชีวิตของคุณนะท่านอยากจะสื่อสารกับคุณอยู่เสมอนะคะ แต่วันนี้แม่หมอจะทำคลิปเป็นข้อความพิเศษที่แบบเจาะจงให้คุณจริงๆในเดือนนี้ ข้อความที่คุณจะได้รับนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่ขับเคลื่อนชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แม่หมอมีไพ่ทั้งหมด3เด็ก3กองเหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้นะคะเด็กนี้ก็คือกองที่1กองที่2นะคะ แล้วก็กองที่3เหมือนเดิมนะคะ ให้คุณใช้ความรู้สึกเลือกกองไพ่ กองไพ่กองไหนดึงดูดใจคุณที่สุด ก็ให้คุณเลือกกองนั้นเพื่อความแม่นยำนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูกันว่าข้อความพิเศษในเดือนนี้ของคุณคือข้อความใดคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1เด็กที่1นี้นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความพิเศษในเดือนนี้ของคุณ คือข้อความใด ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกองที่1นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความใดที่คุณควรจะรู้ที่สุดในเดือนนี้ เป็นข้อความที่พิเศษสำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ หรืออาจจะเป็นข้อความที่คุณหาคำตอบมาตลอดก็ได้สำหรับข้อความพิเศษในเดือนนี้ของคุณคือ พลังงานของช่องแม่หมอไพ่ใบนี้จะต้องขึ้น อย่างน้อยคุณจะต้องเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคนอื่นเสมอ คุณมีความเห็นต่าง มีความคิดต่าง มุมมองของคุณเป็นมุมมองของคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นมุมมองของคนที่คุณคิดว่าไม่ผิดที่คุณจะคิดต่าง ทำไมคุณจะต้องเหมือนคนอื่น ทำไมคุณจะต้องเหมือนสิ่งที่สังคมกำหนดอะไรแบบนี้ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ข้อความที่พิเศษสำหรับคุณเนี่ย สิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นนี่แหละ สิ่งที่คุณเป็นจะสร้างความพิเศษให้กับตัวเอง เหมือนจะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง ความแตกต่างของคุณที่ไม่เหมือนในกรอบที่ทุกคนวางไว้ครอบครัววางไว้หรือสังคมของคุณวางไว้นี่แหละ มันจะมีความพิเศษตรงนั้น คุณจะได้ฉายแสง คุณจะได้ มันจะเหมือนเป็นยี่ห้อของคุณเลย คุณจงมั่นใจคุณอย่าคิดว่าตัวคุณเองแตกต่างแล้วคุณจะดูด้อยค่ากว่าคนอื่น ในความต่างไม่ใช่สิ่งที่จะมากำหนดว่าคุณจะต้องต่ำกว่าคนอื่นหรือสูงกว่าคนอื่น ในความต่างมันคือตัวตนของคุณ มันคือสิ่งที่คุณเป็น ให้คุณขับเคลื่อนตัวคุณเองไปในความคิดของคุณได้เลย คุณเป็นยังไง คุณต้องการอะไร ตัวตนของคุณเป็นแบบไหน จงใช้ชีวิตแบบนั้น ถ้าไม่ถึงกับว่าคุณจะไปใช้ชีวิตอะไรแบบนั้น แต่คุณจงคิดแบบที่คุณคิด อย่าไป กด ความคิดของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็แม่หมอจะเปิด3ใบเนาะ อีกข้อความหนึ่งนะคะ ทุกการเดินทางเริ่มต้น ด้วยขั้นตอนเดียวนี่หมายถึงว่า ถ้าคุณไม่เริ่มก้าวแรก คุณก็จะไม่มีก้าวต่อไป ถ้าคุณอยากทำอะไร ถ้าคุณอยากทำอะไร ถ้าคุณอยากที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปอยู่ในจุดจุดไหน คุณต้องเริ่มต้น ถ้าเพียงแค่คิด แล้วไม่ได้ลงมือทำ สิ่งนั้นจะไม่เกิด แต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณเริ่มลงมือทำ คุณมีก้าวแรก ก้าวที่2 ก้าวที่3 ก้าวที่4 และก้าวต่อๆไปของคุณย่อมมีเสมอ ถ้าคิดอะไรลงมือได้เลยนะ ถ้าคุณยังลังเลสงสัยในเรื่องนี้อยู่ ก็ อย่าไปลังเลสงสัย ทำในสิ่งที่คุณคิดอย่างที่บอกไป มันคือก้าวแรกอะ มันเป็นอะไร ถ้าคุณจะทำอะไรแล้วเราได้ก้าวแรกอะ มันเหมือนเด็กที่หัดเดินอะ คุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกว่าเด็กที่หัดเดินแล้วก้าวแรกที่เขาเดินมาหา ผู้ใหญ่ได้อะ มันคือความภูมิใจ มันเป็นทั้งความภูมิใจทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ความภูมิใจทั้งตัวเด็กเอง เขาก็รู้สึกดี เขาก็รู้สึกว่า เขามีความมั่นใจแล้วนะ แล้วพอวันนึงเขาก้าวแรกที่เขาเดินได้อะ เขาจะเดินได้ตลอด เขาจะมีความรู้สึกมั่นใจว่าเขาไม่ล้มแล้ว นี่คือสิ่งที่ อยากจะสื่อสารถึงคุณ ข้อความที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ คุณได้ใบนี้นะ จงเป็นผู้ล่า คุณไม่ใช่ผู้ถูกล่า นั่นหมายถึง คุณไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของสิ่งใด คุณไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของความกลัว คุณไม่ต้องเป็นเหยื่อของความไม่มั่นใจ ความอาย ความอะไรก็แล้วแต่ ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ คุณต้องเอาชนะมันให้ได้ คุณจะต้องฆ่ามันให้ได้ ฆ่าความกลัว ฆ่าความไม่มั่นใจ ฆ่าความรู้สึกอะไรที่มันดึงตัวตนของคุณไว้อะ แล้วจงเฉิดฉายตัวตนของคุณออกมา ข้อความพิเศษของคุณกองที่1ในเดือนนี้เป็นข้อความที่ปลุกพลังมากๆสำหรับคนกองที่1นะแม่หมอรับรู้ได้ถึงพลังความวิตกกังวลความยังลังเลสงสัย ยังไม่กล้าทำในบางอย่างอยู่ ข้อความพิเศษคือทำได้เลยนะคุณจงขับเคลื่อนตัวตน คุณมียี่ห้อเป็นของตัวเองอ่ะ คุณมียี่ห้อเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ทำยี่ห้อของตัวเองอ่ะทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ย ให้มัน เป็นที่รู้จัก ของผู้คน มั่นใจเข้าไว้คุณต้องมั่นใจพลังคุณต้องมาแล้วล่ะนะในเดือนนี้พลังคุณต้องมา ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปแม่หมอในช่วงไหนอ่ะช่วงนี้แหละที่คุณมาดูเนี่ยพลังต้องมาแล้วล่ะคุณจะต้องดึงพลังดึง power ของตัวเองออกมาแล้วก็ สร้างก้าวแรกให้กับตัวตนของคุณนะคะนี่คือพลังงานของคนกองที่1นี่คือข้อความพิเศษของคนกองที่1นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็แม่หมอก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่2กองที่2นี้นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความพิเศษของคนกองที่2คือเรื่องใดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนกองที่2นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความพิเศษของคนกองที่2มีข้อความใดบ้างคะ แม่หมอจะเปิดทั้งหมด3ใบนะคะ ข้อความพิเศษในเดือนนี้ของ คนกองที่2คือข้อความใดคะ คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับ สังคมภายในครอบครัวของคุณ สิ่งที่ ข้อความพิเศษที่คุณจะต้องรู้ ในเดือนนี้เลยก็คือว่า ถ้าคุณ คิดถึงพ่อแม่คิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่คิดถึงคนในครอบครัว ท่านอยากจะ คือข้อความนี้อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอก็เลยท่านอยากจะแสดงว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากสื่อสารกับคุณนะ คุณจะต้องติดต่อสื่อสารกับครอบครัว ท่านอาจจะรู้สึกคิดถึงคุณก็ได้นะ คนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูคุณอยู่ ท่านคิดถึงคุณอยู่คุณน่าจะต้องเชื่อมต่อ คุณน่าจะต้องเชื่อมต่อกับ พวกท่านกับครอบครัว กับผู้หลักผู้ใหญ่ คุณเห็นไหม ว่าท่านจะรู้สึกดีมากๆอ่ะ ท่านจะมีความสุขว่าคุณไม่ลืมท่าน คุณไม่ลืมเขาคนนั้นน่ะไม่ว่าเขาจะเป็นใครอ่ะ ท่านอาจจะรอคอยคุณอยู่ ท่านอาจจะคิดถึงคุณอยู่ เพียงแค่ยกหูโทรศัพท์ หรือเพียงแค่กลับไปหาท่านไปพบเจอท่าน มันเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับ คนคนหนึ่งที่ รอคอยบางคน โดยที่เขาไม่ได้ปิปากเลยว่าเขาคิดถึงมาก แต่ในใจของเขาในจิตของเขาอะมีความคิดถึงคุณมาก อยากที่จะเจอ อยากที่จะให้คุณติดต่อสื่อสาร อยากที่จะให้คุณกลับไปหา นี่คือข้อความพิเศษใบแรกนะคะ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งของคุณก็คือ ตัวคุณกองที่2คุณอาจจะมีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ ครอบครัวของคุณน่าจะมีบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำหรือ ทำงานเกี่ยวกับน้ำอะไรแบบนี้ มีความเกี่ยวโยงกันกับน้ำมากๆเลย น่าจะเป็น ครอบครัวของคุณที่อยากที่จะให้คุณสื่อสาร อยากจะให้คุณกลับมา อยากจะให้คุณ ท่านนึกถึงคุณตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ท่านนึกถึงคุณเมื่อก่อน อะไรแบบนี้ มันเป็นพลังงานของสิ่งที่เกี่ยวโยงกันกับต้นกำเนิดของคุณ นะคะ แล้วก็แม่หมอขออีกหนึ่งใบ การกลับสู่พื้นฐาน back to basic จริงๆอ่ะ ข้อความพิเศษของคุณในเดือนนี้ ถ้ามีเวลานะ คุณควรติดต่อสื่อสารกับคนที่บ้าน คุณควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในดินแดน ไม่ได้อยู่ในห่างไกลกันเนี่ย ก็คุณจะต้องหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของคนในครอบครัว นะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่า ถ้าตัวคุณเองอ่ะหมดพลังหรือกำลังจะขับเคลื่อนสิ่งใดในชีวิตอ่ะ คุณต้องการที่จะ เติมพลังอ่ะ ครอบครัวของคุณคือพลังงานที่ดีที่สุด ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่บิดา หรือครูบาอาจารย์ก็ได้ คนที่คุณไม่ได้กลับไปหาเขานานแล้ว คนที่คุณรับรู้ได้เลย แม่หมอเชื่อว่าคนกองที่2คุณรับรู้ได้ว่าท่านคือใคร ติดต่อสื่อสารกับท่านแล้วก็ ท่านอาจจะ ให้พลังงาน ดีๆ ให้ความรู้สึก ดีๆ ให้พลังบวก เพียงแค่คุณ ได้พูดคุยหรือได้เจอคุณอาจจะมีพลังงานดีๆ แบบ กลับคืนมาโดยที่ว่าคุณอัศจรรย์มากๆ ว่านี่แหละทำไมคุณกำลังหาพลังงานดีๆแบบนี้ ทำไมคุณมองข้ามไป ทำไมคุณลืมไป อะไรแบบนี้ก็ได้ คุณได้ คนกองที่2เนี่ย คุณน่าจะได้ใกล้ชิดกับน้ำเป็นส่วนใหญ่เลยตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็ก คุณมีความผูกพันกับแม่น้ำมากๆ ชอบเล่นน้ำ บ้านอาจจะอยู่ที่ ริมแม่น้ำ หรือที่ทะเลอะไรแบบนี้ ท่านรอคุณอยู่ ครอบครัวรอคุณอยู่ อาจจะต้องกลับไปเติมพลัง อาจจะได้คำตอบในชีวิตในการกลับไปเติมพลังในจุดนั้นนะคะ จุดนั้นคือศูนย์กลางจิตใจของคุณ จุดนั้นคือพลังและ power center ใน power ของคุณเลย นี่คือข้อความพิเศษในเดือนนี้ของคุณกองที่2ยังไงแม่หมอก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็มีพลังงานบวกเยอะๆ แม่หมอก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคน ที่กำลังเจอปัญหาหรือต้องการพลังงานดีๆ แม่หมอก็ส่งให้พวกคุณทุกคนนะคะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้แม่หมอฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอ และแม่หมอก็จะส่งต่อความถี่พลังงานดีๆให้กับทุกๆคนเสมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่3กองที่3นี้นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความพิเศษในเดือนนี้ของคุณคือข้อความใด ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกองที่3นะคะ ข้อความพิเศษของคุณกองที่3ในเดือนนี้ คือข้อความใดคะ ข้อความพิเศษของคนกองที่3ในเดือนนี้ แม่หมอจะเปิดทั้งหมด3ใบนะคะ คุณได้ใบนี้ใบแรกนะ พลังแห่งการสร้างสรรค์ คุณอาจจะกำลังสร้างผลงาน ชิ้นโบแดง ชิ้นเอกของคุณ ตอนนี้คุณเหมือนเริ่มทำมาแล้ว ตอนนี้คุณเหมือนเริ่มทำมาแล้ว แล้วคุณต้องการที่จะ มันเหมือนบ่มเพาะมาเต็มที่แล้วอะต้องการที่จะเปิดเผย ต้องการที่จะสรรสร้าง ต้องการที่จะประกาศให้โลกรู้ว่านี่แหละคือผลงานของคุณ นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณประคบประหงมสิ่งนี้ จงปลดปล่อยพลังงานของคุณเนี่ย สู่ภายนอก สู่โลก มันเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ มันเป็น power จริงๆ และอาจจะมีพลังงานของคนที่กำลังมีบุตรมีน้องเข้ามาก็ได้นะ คุณก็กำลังจะได้ ถ้าคนที่ต้องการบุตรอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่บุตรก็เป็นลูกหลานอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าต้องการที่จะมีน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะเป็นปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา คุณอาจจะได้สมาชิกใหม่ได้นะคะ สำหรับพลังงานที่เข้ามาอีกพลังงานหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณก็ได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ข้อความนี้ ข้อความพิเศษในเดือนนี้อีกข้อความหนึ่งเลยก็คือว่าคุณต้องฝึกควบคุมอารมณ์นะ ฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเองในสถานการณ์ที่มันยากลำบาก ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากอะช่วงนี้อาจจะหงุดหงิด ช่วงนี้อาจจะแบบ คล้ายๆว่า หงุดหงิดง่าย ไม่ได้ดั่งใจ ตรงนู้นก็ทำไม ทำแบบนี้ ตรงนี้ก็ทำไมทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ข้อความพิเศษเลย คุณต้องควบคุมตรงนี้ คุณจะต้องควบคุมก่อนเลย อันดับแรก คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อน ถ้าเกิดอาการหงุดหงิดขึ้นมา ถ้าเกิดอาการไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาเมื่อไหร่ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกมาทางปากยาวๆ ช้าๆ ทำสัก 4-5 ครั้ง แล้วค่อยๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆ ถ้าทำได้คุณจะได้สติคืนมา ง่าย เอาแบบพื้นฐาน เอาแบบเบสิกในการดึงสติของตัวคุณ มันเหมือนเป็นการตั้งรับ มันเหมือนเป็นฐานของสติอะลมหายใจของคุณอะเหมือนเป็นฐานของสติ นี่คือเทคนิคที่แม่หมอบอกไป ก็ สิ่งที่ข้อความที่อยากจะสื่อสารกับคุณเนี่ยก็คือสิ่งนี้ สิ่งที่ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ เป็นสำคัญเลยนะ ต้องตั้งสตินะคะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกินทนจริงๆ มันยากลำบากจริงๆ ก็ต้องตั้งสติ เพราะว่าคุณจะไม่ทำหรือไม่พูดอะไรออกไปด้วยอารมณ์ เพราะถ้าพูดอะไรออกไปด้วยอารมณ์แล้วเราจะเรียกคืนมาไม่ได้ ความรู้สึกทั้งคนพูดทั้งคนฟังก็ คือต่างคนต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกไปแล้วแบบนั้น อย่าให้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ แล้วก็คุณก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรแบบไหน คุณอยากทำอะไร คุณอยากที่จะสรรสร้างสิ่งใด ความสำเร็จอะ มันอยู่ในมือคุณ คุณสามารถที่จะทำสิ่งใด ได้สำเร็จเสมอ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความ อดทนและก็มีสติปัญญา มีความมุ่งมั่น จริงๆคุณไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน จริงๆคุณเป็นคนที่ออกนิ่งๆด้วยซ้ำ แต่บางครั้งบางสถานการณ์ อาจจะมากดดันในช่วงเดือนนี้ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ ที่มากดดัน ตัวคุณเอง พอสมควร ตรงนี้คุณต้องนิ่งอย่างที่บอกว่ามีสติ เป็นตัวคุณในแบบที่คุณเป็น ถ้าใครมาบูลลี่คุณหรือ เข้ามาบอกคุณว่า คุณเป็นแบบนี้แบบนี้อย่าหวั่นไหว ควบคุมสติไว้ว่า เขามุมมองของเขา ถ้าเขารู้สึกกับคุณแบบนั้นแสดงว่าเขารู้สึกมุมมองของเขาเป็นแบบนั้นแต่เราอย่าให้ตัวเราอะเป็นแบบที่เขามอง เราไม่ใช่นี่ ถ้าเขามองแบบนั้นมันเป็นปัญหาของเขาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของคุณ สิ่งที่คุณเป็นก็คือตัวตนของคุณจริงๆถ้าว่าคนอื่นรับไม่ได้หรืออะไรแบบนี้มันเป็นปัญหาของคนอื่น ถ้าว่าคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสร้างผลงานของตัวเอง คุณไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยอ่ะ แล้วก็คนอื่นก็ไม่เดือดร้อนอ่ะคุณก็จะเลือกเดินบนเส้นทางของคุณนี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุด เป็นตัวของตัวเอง ถ้าการเป็นตัวของตัวเองของคุณจะขับเคลื่อน ตัวตนของคุณได้ ราบรื่นมากๆแล้วก็แอปเปิลสีทองตรงเนี้ยคุณทำมันได้ง่ายๆเลย เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นพลังในมือคุณไหม เนี่ยพลังในมือคุณ คุณสร้างแอปเปิลธรรมดาให้เป็นแอปเปิลสีทองได้ด้วยความนิ่งของคุณด้วยสติปัญญาด้วยพลังของคุณที่มีแบบ ล้นเหลือจริงๆคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ คุณไม่ต้องพึ่งคนอื่น ความสามารถของคุณมันอยู่ที่ตัวคุณนะ คุณอยากจะทำอะไรก็คือว่าความสามารถของคุณล้วนๆดังนั้นถ้ามีคนมา กระทบจิตใจของคุณในสิ่งที่คุณเป็นในผลงานของคุณ คุณก็จะต้องหนักแน่นในสิ่งนั้นเข้าไว้ แล้วความสำเร็จ อยู่ในมือคุณความสำเร็จรอคุณอยู่ และแม่หมอขอแทรกอีกพลังงานหนึ่งที่เข้ามา ถ้าบางคนสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ สำหรับบางคนเท่านั้นที่ตอนนี้คุณอาจจะตั้งครรภ์ นี่เป็นข้อความพิเศษของบางคนนะคะที่ตอนนี้คุณอาจจะตั้งครรภ์ คุณอาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนั่นคืออารมณ์นั่นคือสภาวะของอารมณ์นั่นคือสภาวะของฮอร์โมนของคุณ คุณจะต้องฝึกควบคุมตรงนี้ให้ดีเพราะว่าสิ่งนี้ถ้าคุณไม่ฝึกควบคุม มันจะส่งผล ต่อลูกได้ส่งผลต่อ เด็กในท้องเพราะว่าตัวคุณเป็นคนสร้าง ตัวคุณเป็นคนกำหนด ทิศทางของลูกของคุณทิศทางของบุตรของคุณนี่คือพลังงานพิเศษของบางคนเท่านั้นนะคะอันนี้แม่หมอขอแทรกเพราะว่าเข้ามาแวบหนึ่งเลยเข้ามา สำหรับ คนที่ตั้งท้องอยู่สำหรับคนที่จะมีน้องอยู่ คุณจะต้องควบคุมเพราะว่ามีผลต่อบุตรนะคะแล้วก็บุตรของคุณที่จะมาเกิด เขาจะเป็นคนที่พิเศษมากๆคุณจะต้องเป็นฐานที่ดีของเขานะคะ ความพิเศษรอคุณอยู่ ขอให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกๆคนเลย พลังงานของคนกองที่3 ขอให้คุณผ่านพ้นต่อสถานการณ์ที่คุณเจอไปได้ด้วยดี คุณมีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีความมั่นใจของตัวเองอยู่แล้ว จงมั่นใจตัวเองแล้วก็ตัดเรื่องที่เป็นปัญหาของคนอื่น ที่ไม่ใช่ปัญหาของคุณออกไป แล้วก็โฟกัสสร้างผลงานสร้างสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ด้วยกำลังแรงกายแรงใจของคุณ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการสร้างความถี่ดีๆต่อไปนะคะ และแม่หมอจะส่งความถี่ดีๆให้กับทุกๆคน ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ